สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับนี่น้องอาร์ตหลายๆท่านจะเรียกว่า อ่าจรอยน้อย <laughs> จรอยน้อยของ ลูกชายค่ะ ลูกชายของเจ๊พึ่งและหัวหน้าจรอยจ้ะ เอามาให้ เอามาให้เป็น เด็กฝึกงาน เออให้มาช่วย อัดจาระบีช่วยดูช่วยแลพ่อเขาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเจ๊พึ่งก็มีความรู้สึกว่า อยากให้ อยากให้เขาเรียนรู้เออก็เลยก็เลยพามาเรียนรู้การทำงานของพ่อเนาะ เออ ให้ลุงชายลุงชายใช้ให้ไปอัดจาระบี อัดจาระบีก็ยังได้ยินเสียงงอนแงนนะแต่ก็คือให้เขาหัดหัดขุดหัด จับไป <laughs> ก็ยังเก้อเก้อกลางๆอยู่นะคะทุกคนค่ะเออ <laughs> เอออาร์ตน้อยอาร์ตน้อยนะคะซูเปอร์อาร์ตค่ะซูเปอร์อาร์ต นี่ หัวหน้าเออส่วนหัวหน้าจรดก็โน่นจ่าอยู่ฝั่งโน้น เออเจ้าอาร์ตก็ ค่อยๆหัดค่อยๆทำไป เออ เอาพ่อลูก พ่อพ่อขับคันใหญ่ลูกขับคันเล็ก ยังไม่เป็นเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนค่ะยังไม่เป็นเลยแหละใช้คำว่าไม่เป็นเลยเนาะแต่ก็ดีกว่าใช้ เวลาให้มันไม่เกิดประโยชน์เนาะถ้าอยู่บ้านก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็เลยอ่ะ หาหาความรู้ใส่ลูกหน่อยเนาะเออยัดเยียดเลยแหละค่ะทุกคนค่ะ แต่เขาก็เต็มใจมานะเขาก็เต็มใจมากับพ่อเขาเพราะว่าเจ๊พึ่งบอกว่า อยากให้ อยากให้มีวิชาติดตัวถึง เพราะว่าบางท่าน บางคนบางท่านเนาะก็คืออยากเรียนรู้แต่บางทีก็โอกาสก็ไม่ได้มา มาหาเรา แต่อันนี้ก็คือเราก็พอมีมีที่เรียนรู้เนาะ มีเฮียที่มีรถเออแล้วก็ส่วนคุณพ่อก็เป็นคนขับแมคโครอยู่แล้วเนาะก็คือพามา เรียนรู้การทำงานนะที่ตรงนี้เออเราก็ ก็อยากให้ลูกเป็นแหละเอาจริงๆนะคะทุกคนค่ะเจ๊พึ่งก็อยากให้ลูกเจ๊พึ่งเป็นนะเพราะว่า มัน มันเป็นวิชาน่ะพูดง่ายๆเนาะเป็นวิชาที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ค่ะเพราะว่าอนาคตสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอนเนาะเจ๊พึ่งก็เลย อย่างน้อยก็มีวิชาพื้นฐานไว้บ้างเล็กๆน้อยๆเออเพราะว่าค่อยๆหยิบค่อยๆจับค่อยๆทำ เดี๋ยวก็ค่อยๆเป็นเองเนาะ เอออะ ทำไป <laughs> อ้าว อ่า ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย เจ้าเอกก็อยู่นู่น เจ้าเอกเดินบนเจ้าอาร์ต
โอ้ยครับสู้ๆกระดาษอาจารย์เขาก่อน
เอ
เฮ้ยอย่าข้ามมานะข้ามมานี่ไปอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องโกยหาเหมือนกับภาคใต้นั่นบอกให้
<laughs> ได้ลองอยู่สามสามนาทีเออวันละนิดวันละหน่อย <laughs> เออ คะแนนสะสมวันละนิด <laughs> เก็บคะแนนสะสมวันละสามนาทีก็โอเค แน
นี่แหละเขาเรียก่ว่าธุรกิจครอบครัว
ว้า
แม่ตีตัวพ่อขับแคท
โอ้
ลูกขับรถไถ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะหลาย
แล้วก็เหลนก็
เอา
ขับรถน้ำ
ยัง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 ไม่มีเลน
เอายังอ่ะ
เอายัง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 
โอ้ลอกได้สวยมากนี่ ดูอาจารย์ครับ ไม่ใช่มือ คอนโทรมันนิ่มนิ่มเออนิ่มเลย
ไม่เหมือนแข็งแข็งไง
เออมันนิ่ม
อาจารย์ชายก็ขึ้นแล้วนะคะอืม เป็นกำลังใจให้เด็กชายอาร์ตนะคะโอ้ไม่ใช่สิซูเปอร์อาร์ต <laughs> เป็นกำลังใจให้ซูเปอร์อาร์ตนะคะทุกคนอ่าค่อยๆเรียนรู้ไป
ไอ
นี่นะคะแบบแปลนเราของเราก็ค่อยๆทำไปนะนี่ เอ่อ เขากำลัง ทำแบบทำแปลนทำวางแผนให้เราแล้วเนอะทุกคนค่ะเห็นไหม เห็นหลักไหมหลักแดงๆนี่นะเห็นไหมนี่ นี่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 ไปนี่ไปนี่ไปนี่นี่ นี่ อ้อมไปนี่ไปนี่ไปนู่นถึงนู่น อืม พี่ชายของเราก็ บรรเลงไป ทุกอย่างก็น่าจะโอเคอยู่นะทุกคนค่ะเนาะ
ให้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เย้
น่าจะโอเคอยู่
เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรหัวใจนี่นะ
ไม่ใช
หัวใจ่ อ่า
ตรงเนี้ยหัวใจแต่ที่ว่าตรงปีกตรงนั้นไปน่ะมันคืออะไรลูกศรเหรอ
หัวใจถูกทำลาย
ไม่ใช่อ่ะเอ็ก
ไปครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เหมือนว่ามันถ่ายคลิป
อ้าวหัวหน้า หัวหน้าเดินอยู่นู่นค่ะทุกคนค่ะนู่นเห็นไหม นู่นเสื้อสีฟ้าฟ้านู่น ชี้แจงแบบแล้วทีนี้ เขาชี้แจงแบบแล้วว่าอยากได้แบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออ เจ๊พึ่งก็ดูไม่ออกนะว่าแบบมันจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราค่อย ค่อยมาดูกันเนาะ เอฟ ซี ค่ะ ว่าแบบมันจะเป็น ลักษณะไหน นี่น่ะ นู่นฝั่งทางนู้น น่าจะเป็นลักษณะเหมือนบ่อสองบ่อนะทุกคน เพราะฝั่งนู้นก็ นู่นมีไม้มีเชือกเขาขึงไว้ให้นะ วาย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  วาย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  อ่า อาจารย์ของชายของเราก็ออกจวดกันไป ทำไป เนาะ เออ งานนี้ถ้าไม่ฝนก็ เดี๋ยวทำเดี๋ยวจะทำเป็นคำถามให้หัวหน้าจร๊ยเนาะว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ น่าจะสักไม่เกินอาทิตย์ไหม <laughs> ไม่ใช่คนขับนะแต่ก็แค่คิดแทนเขาอ่ะดูสิ เออน่าจะสักอาทิตย์ปะ <laughs> อาจจะไม่ถึงหรืออาจจะถึงก็ได้นะคะ นี่แต่ก็ โอเคค่ะกี่วันก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยแล้วกันเนาะเพราะว่าเจ๊พึ่งก็ไม่รู้หรอกนะงานมันจะยากมันจะง่ายแค่ไหนเอาเป็นว่าเจ๊พึ่งก็จะพยายาม ติดตามการทำงานของหัวหน้าจร๊ยฝาก เอฟ ซี เรื่อยๆเนาะพร้อมๆไปกับ อาจารย์ชายของเรานะคะนี่ พี่ชายบ้านนานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ชายด้วยนะคะทุกคนค่ะอยากรู้จัก พี่ชายหรือว่าอาจารย์ชายที่หลายๆท่านรู้จักเนาะก็ เข้าไปชมเนาะเข้าไปพูดคุยได้ในช่อง YouTube ชายบ้านนานะคะทุกคนค่ะ เออ เขายินดีตอบทุกทุกคอมเมนต์ค่ะทุกคนค่ะนี่อาจารย์ชายของเรานะคะ ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วอ้อยเขาน่าจะ ตอกเสาอะไร ขึงเชือกเสร็จน่าจะเสร็จแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะ นี่ เอาเป็นว่า เราก็ชิวๆไปเนาะค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้ บรรยากาศดีพอสมควรนี่ <laughs> อ่ะหัวหน้าเริ่มบรรเลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะมาเก็บคลิปฝาก FC อีกนะคะ ว่าในหนึ่งวันได้คลิปได้ได้ได้เนื้องานไปสักประมาณไหน เอาเป็นว่าเจ๊ผึ้งก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะและเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวคอยดูงานนี้นะคะว่าฝีมือ อาจารย์จร๊ยกับอาจารย์ชายจะขนาดไหน เออ เอาเป็นว่าเราก็ค่อยมาลุ้น แล้วก็มาเชียร์ไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนคะอ่ะโอเค bye bye รักและคิดถึง FC ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็เป็นวันโชคดีของทุกๆท่านนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือห่วงใย FC ทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ bye bye สวัสดีค่ะ bye bye ไปพร้อมๆกับอ่า มินี่น้อยกับน้องแคทด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า